พสกนิกรชาวจังหวัดพิจิตรกว่า ห้าร้อย คนร่วมเต้นรำวงย้อนยุคเทิดไท้องค์ราชัน เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีมหาราชา ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่บริเวณสนามกีฬาจังหวัดพิจิตร อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร พสกนิกรชาวจังหวัดพิจิตร นำโดยจังหวัดพิจิตร และองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร คณะชมรมผู้สูงอายุ ชมรมสตรี และเหล่าศิลปินพื้นบ้านจำนวนกว่า ห้าร้อย คน จัดรำวงย้อนยุคเทิดไทย เทิดไทยองค์ราชัน ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีทั้งกลุ่มนักเต้นรำวงย้อนยุคใน สิบสอง อำเภอของจังหวัดพิจิตร มีทั้งเยาวชน กลุ่มผู้สูงอายุ พร้อมใจสวมใส่ชุดสาวรำวง พร้อมทั้งเสื้อสีเหลือง ร่วมรำวงไปรอบลานกว้างของเวที พร้อมจังหวะเสียงเพลง เครื่องเป่า นักร้อง นักเต้น ตามเพลงแบบย้อนยุค เพื่อเป็นการออกกำลังกาย สร้างความสนุกสนานพร้อมร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันพ่อแห่งชาติ นอกจากนั้นเหล่านักเต้นรำวงย้อนยุคยังได้พร้อมใจกันร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชา รับชมพลุที่สวยงามจำนวนกว่า สี่สิบ ชุด ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ